สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัว Mi5 นะครับหรือว่าตัว Mi 5 นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัว 32 GB นะครับสเปคเบื้องต้นก็คือใช้ CPU Snapdragon นะครับ820 นะครับความเร็วอยู่ที่ 1.8 GHz นะครับผมตัว GPU หรือการ์ดจอนะครับใช้ตัว Adreno 530 510 MHz นะครับ RAM 3 GB นะครับผมเป็น LPDDR4 นะครับความเร็วอยู่ที่ 1333 MHz นะครับผม นี่ก็เป็นสเปคนะครับเบื้องต้นของตัว Mi 5 นะครับตัว ROM 32 GB นะครับนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องนะครับผม นี่ฮะ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาทำการดูตัวเครื่องนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในกล่องเลยนะครับวันนี้วันที่เราถ่ายจะเป็นวันที่8นะครับผมตัวเครื่อง Mi 5 นะครับก็อยู่ใน มือของทางทีมงาน Thai Superphone แล้วนะครับผม เปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องนะครับแบบนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ของในตลาดนะครับก็จะมีแต่สีขาวนะครับ สีอื่นๆก็กำลังทยอยเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับสีทองนะครับแล้วก็นี่ฮะสีออกม่วงชมพูนะครับนี่ฮะ แต่วันนี้เราจะรีวิวสีขาวกันนะครับ นี่ฮะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็สวยงามนะครับสมกับราคาแล้วก็การรอคอยนะครับ ตัวMi 5ทำออกมาได้สวยมากนะครับ ต่อมานะครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวคู่มือนะครับแล้วก็เข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ ตัว USB นะครับตัวนี้เป็น USB Type C นะครับผมรองรับการชาร์จเร็วนะครับ Quick Charge 3.0 นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวชาร์จไฟบ้านนะฮะ ครับก็รองรับการชาร์จไวด้วยนะครับผมเราซูมให้ดู นะฮะ เป็นตัว 5 โวลต์นะครับ 2.5 แอมป์นะฮะ สามารถชาร์จเร็วได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับเรามาดูตัวเครื่องแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับด้านซ้ายสุดก็จะเป็นโลโก้นะครับของ Xiaomi นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับหน้าจอต่างๆนะครับลำโพงสนทนานะครับกล้องหน้านะครับตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่4ล้านพิกเซลนะครับพร้อมขนาดเมกะพิกเซลเนี่ย2ไมครอนนะครับสามารถถ่าย ได้ด้วยความคมชัดมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเลนส์วายด้วยนะครับสำหรับตัว Mi 5 ตัวนี้ หน้าจอนะครับขนาด 5.15 นิ้วนะครับ เป็น Full HD นะครับ 1920 x 1080 พิกเซลนะครับผม ตัวนี้ก็มีเทคโนโลยีนะครับ 16 LED นะครับ Light Display นะครับ มีเทคโนโลยี Sunlight Display ทำให้ภาพคมชัดสดใสนะครับผม นี่ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของตัว Mi 5 เข้ามานะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวปุ่มนะครับ มี 3 ปุ่มนะครับ คือปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ปุ่ม Home ปุ่ม Home ตัวนี้นะครับ ใช้งานฟังก์ชันการสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับว่าสแกนแล้วก็ปลดล็อกกันยังไงนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับ กล้องหลังนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้ตัวเซ็นเซอร์ภาพของ Sony นะครับ IMX 298 นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันการสั่นนะครับ 4 Assist OIS นะครับผม แล้วก็ตัวนี้รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ความละเอียดสูงสุดถึง 4K เลยนะครับผม แล้วก็ระบบนะครับตัว Assist OIS เนี่ยก็คือระบบป้องกันการสั่นนะครับ เวลาเราถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ย ตัวนี้จะช่วยในการถ่ายภาพได้ดีมากเลยนะครับ จากที่มีรีวิวนะครับของทาง Xiaomi เนี่ยที่ทำออกมาให้เราดูนะครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบกับตัว iPhone 6s นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องให้มันสั่นแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัว Mi 5 เนี่ยสามารถรองรับการเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าการสั่นสะเทือนเนี่ยได้ดีกว่านะครับ
วัสดุของฝาหลังนะครับทำมาจากกระจกนะครับผม เนี่ยครับเพิ่มความหรูหราสวยงามนะครับผม
แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Xiaomi นะครับผม สวยมากนะครับ ตัวเครื่องจริง ตัวเครื่องด้านข้างขวาประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ถัดมาก็คือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับผม ตัวขอบนี้ก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับนี่ฮะวัสดุก็เหมือนกับพวก iPhone นะครับ สีด้านนะครับ อันนี้ ตัวเครื่องด้านซ้ายประกอบไปด้วยนะครับ ช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ 2 ซิมนะครับ เป็นซิมไซส์นาโนซิมนะครับ แล้วก็สามารถรองรับนะครับ การใช้งานนะครับ 4G LTE นะครับ รองรับการโหลดสูงสุดได้ถึง 600 Mbps เลยนะครับ อันนี้เป็นสเปคนะครับ จากทาง Xiaomi ที่แจ้งมาเลยนะครับ นะฮะใส่ได้ 2 ซิมนะครับ เป็นไซส์นาโนไซส์เล็กนะฮะ ก็สำหรับใครที่ต้องการนะครับ มือถือแบบ ใช้งานได้ 2 ซิมนะฮะ เล่น 3G 4G ได้เร็วๆเนี่ย Mi 5 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวเครื่องด้านบนประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ใช้งานร่วมกับพวกฟังก์ชันรีโมทต่างๆนะครับ ตัวเครื่องด้านล่างประกอบไปด้วยนะครับ ไมค์สนทนานะครับ USB Type C นะครับ เป็นที่เสียบสายชาร์จนะครับ รองรับการชาร์จเร็วนะครับ Quick Charge 3.0 แล้วอันนี้ก็เป็นตัวลำโพงนะครับ เสียงเรียกเข้า การดูหนังฟังเพลงต่างๆ ก็จะอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับ